ครัวข่อยเองมาแล้วจ้าพี่น้อง ไปครับพี่น้อง วันนี้ขอเสนอเมนูเด็ดครับผม กระเพราปลาหมึกครับพี่น้อง กินกระเพรากันครับมื้อนี้ครับผม เมนูทีเด็ดอีกเช่นเคยครับผม วิธีเฮ็ดกะง่ายๆ ครับ ผัดกะเพราทั่วไป ตำพริกกระเทียมนำไปผัดครับผม ผัดให้หอมๆ นะพี่น้องเด้อ โคเล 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 เชื่อว่าหลายๆ คนต้องมักเมนูนี้ครับผม กะเพราราดข้าวสวยร้อนๆ นี่ก็สุดจัดทีเด็ดแล้วครับ ไปอาหารตามสั่งนี่ต้องมีแล้วครับผม นี่ครับ ปลาหมึกเฮาล้างทำความสะอาด หั่นเป็นชิ้นแล้วก็ลงนำไปผัดเลยครับผม ผัดปลาหมึกนี่บ่ต้องใช้เวลาโดนครับพี่น้อง เอาพอกรุบๆ กรอบๆ ครับผมนี่ สะบัดสะบัดสะบัดครับผม ปรุงเครื่องครับ น้ำมันหอยครับผม ซอสหอย ตามด้วยซีอิ๊วขาวครับพี่น้อง เติมเครื่องปรุงอย่างละนิดละหน่อยครับผม เพราะปลาหมึกมันมีความเค็มอยู่แล้วครับผม มีความเค็มติดตัวมันอยู่แล้วครับ ใส่น้ำตาลตัดเค็มลงไปนิดนึงครับ ผงนัวนิดหน่อย น้ำปลาราดขอบกระทะหอมๆ จักหน่อยครับพี่น้อง นี่ใส่ลงไปประมาณนี้ จัดการโคเล โคเล โคเลครับ ให้สิ่งส่วนผสมต่างๆ เข้ากันครับผม เห็นบ่พี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆ น้ำในปลาหมึกจะออกมาเองเลยพี่น้อง เราบ่ต้องเติมน้ำเลยครับผม นี่ จะออกมาเองของมันเลยพี่น้อง เป็นน้ำราดข้าวคลุกคลิกพอดีเลยครับพี่น้องเอ้ย ปิดท้ายด้วยกระเพราครับ โรยลงไป จวดจาดแน่นอนครับ เมนูนี้ โรยลงไปแล้วก็โคเล โคเล โคเล ให้เข้ากัน ให้กะเพราเฮาสุกดีครับผม เนี่ย อู้ พากย์ไปก็น้ำลายไหลไปพี่น้องเอ้ย นี่เรียบร้อยแล้วครับ ผัดกระเพราปลาหมึกที่จริงใจ พร้อมเสิร์ฟร้อนๆ จากเตาครับพี่น้อง ไปครับ ไปจัดจานเสิร์ฟกันครับพี่น้องเอ้ย มาแล้วครับผม นี่ราดลงไป สวด มาแซ่บๆ เด้อพี่น้องเด้อครับ ทีเด็ดเลยมื้อนี้ ไข่ดาวสักฟองหนึ่ง ข้าวสวยร้อนๆ พริกน้ำปลานี่ คือที่สุดแล้วครับพี่น้อง สุดจัด